ทางเข้าไปที่โบสถ์โบราณ สามร้อย ปีแล้วนะคะ ทางเป็นแบบนี้นะ
ที่ในวัดหมื่นไวยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่โบสถ์โบราณนะคะ สามร้อย ปี เขาเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอนะคะ อุโบสถเนาะด้านซ้ายมือนะคะ เราเข้ามานี่ก็คืออุโบสถนะคะ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นน่าจะเป็นอ่าศาอ่าอันนี้ศาลาธรรมนะคะ วัดเดินเข้ามาก็จะเห็นป้ายด้านขวามือ ถึงแล้วค่ะทุกคนทางไปอุโบสถเก่าแบบนี้ค่ะ เข้ามาตรงนี้นะคะ จะมีเป็นจุดบูชาดอกบูชาธูปเทียนดอกไม้ชุดละยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็ตู้บริจาคนะคะ ตัวใหญ่มาก สาธุ อาหารปลาที่นี่นะคะ สิบบาทต่อขวดนะคะ ปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะ สิบบาทนะคะ ก็ไม่มีคนเฝ้านะคะ ก็เรียกว่าอยู่ที่จริยธรรมของเราเลยนะคะ แล้วพอเราใช้เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาขวดมาไว้ที่นี่ เพื่อที่จะไปเติมใหม่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ไปห้าขวดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่โบสถ์ด้านในกันนะคะ อุโบสถค่ะ อุโบสถ เป็นจุดถอดรองเท้าค่ะทุกคน ถอดรองเท้าด้วยนะคะ นี่อุโบสถวัดหมื่นไวยค่ะ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหมื่นไวย อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นอุโบสถกลางน้ำ อุโบสถหลังเก่าค่ะ ก่ออิฐถือปูน มีแผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ล้อมรอบด้วยเสมาหิน หันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ ฐานแอ่นโค้งรูปสำเภา ซึ่งจริงๆ แอ่นโค้งรูปสำเภาเนี่ยก็จะเป็นในช่วงของสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ ก่อผนังสูงเจาะช่องซุ้มหน้าต่างและซุ้มประตูนะคะ เป็นซุ้มรูปสามเหลี่ยมนะคะ หลังคาทรงจั่วค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ที่เราเห็นกันอยู่นะคะ มีมุกลดด้านหน้าและด้านหลังมุงกระเบื้องดินเผา หน้าบานมุกทั้งสองข้างเนี่ยสลักเป็นลายเครือเถาประดับกระจกค่ะ ด้านบนนะคะ ลายเครือเถาประดับกระจก แล้วก็ตอนล่างสุดเนี่ยจะเป็นแนวลายกระจัง ขั้นระหว่างหน้าบันของขอบผนัง ในอุโบสถจะแบ่งเป็นสามห้องค่ะ ก่อฐานชุกชีประดิษฐานพระพุทธรูปปางปาลิไลนะคะ ผนังกั้นโถง เจาะช่องประตูสองช่อง ก่อซุ้มประดิษฐานเจดีย์ขนาดเล็กค่ะ พระธาตุจุฬามณีอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมกำหนดอายุสมัยช่วงอยุธยาตอนปลายค่ะ ซึ่งได้รับการขุดแต่งบูรณะและก็ปรับภูมิทัศน์เรียบแล้วนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้ยังไม่ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานนะคะ ที่นี่ก็เป็น อุโบสถนะคะ วัดหมื่นไวยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันค่ะ
เป็นก่ออิฐถือปูนนะคะ ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย
นะคะ ฝั่งซ้ายมือค่ะ เป็นประตูแบบนี้ค่ะ ทุกคนจะถอดรองเท้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ เราเข้ามาด้านในนะคะ จะมาสักการะค่ะ พระปางป่าเลไลค่ะ บทสวดบูชาพระปางป่าเลไลค่ะ ตั้งนะโมสามจบ แล้วต่อด้วยบทสวดนะคะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กินนุสันตระมาโน วราหุจันทังปะมุญจสิ สังวิครูโป อาคัมมะ กินนุพีโต วะติฏฐสีติ สัตตทาเม ภะเล มุทธาชีวันโต นะสุขังละเพ พุทธคาถาพิธีโตมะหิ โนเจมุญเจยะ จันทิมันติ กินนุสันตระมาโน วราหุสุริยังปะมุญจสิ สังวิครูโป อาคัมมะ กินนุพีโต วะ ติฏฐสีติ สัตตถา เมภะเลมุทธา ชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธ คาถาพิธีโตมะหิ โนเจมุญเจยะ สุริยันติ พระพุทธ ปันทูธรรมวะ ด้านในนะคะเดินเข้ามาจะเป็นพระจุฬามณีค่ะ มีคำไหว้บูชานะคะ อยู่ด้านล่างสุดนะคะ ทุกคน อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ ที่ โบสถ์สามร้อยปีนะคะ วัดหมื่นไวยค่ะ ตอนนี้เราไหว้พระกันเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนอีกที่เที่ยวหนึ่งนะคะ ในตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่วัดหมื่นไวยนะคะ เป็นโบสถ์โบราณ สามร้อย ปีค่ะ กิจกรรมก็มีหลากหลายเลยนะคะ ที่นี่ก็ใช้เวลาอยู่ที่นี่โดยประมาณนะเกือบ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ หรือถ้าใครที่เป็น คนที่ชอบนั่งปฏิบัตินะคะ เรียกว่า นั่งสมาธินะคะ ก็อยู่ที่นี่ได้ น่าจะนานกว่านี้นะคะ